ทีนี้ต้องบอกว่านอกเหนือจากการออมเงินกับกอช ที่ได้เงินสมทบเพิ่มจากรัฐแล้วครับ ตอนนี้ทางธนาคารออมสินยังได้เปิดโครงการตลาดนัดออนไลน์สไตล์ GSB ด้วย เพื่อให้สมาชิกกองทุนกอช มีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเพิ่ม ผ่านทางออนไลน์นะครับ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.กองทุนการออมจากรัฐที่ต้องการให้คนไทยผู้ประกอบอาชีพอิสระได้มีบำนาญไว้ใช้ยามเกษียณโดยรัฐบาลสมทบเงินเพิ่มตามช่วงอายุตั้งแต่ 15-60 ปี ปัจจุบันประชาชนเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นโดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจจากวิกฤตโควิด -19 โดยแบ่งเงินบางส่วนจากรายได้ส่วนหนึ่งเข้าฝากกับกองทุน
โดยทั่วไปนะคะคนภูเก็ตจะที่สนใจก็จะคือเป็นคนที่ประกอบอาชีพรับจ้างไม่ใช่กบข.ไม่ใช่ข้าราชการแล้วก็ไม่ใช่พนักงานบริษัทที่เข้ามาตรการประกันสังคมนะคะตัวนี้ ในเบื้องตอนแรกๆเนี่ยลูกค้าให้ความสนใจเพราะเหมือนกับว่าเราจ่ายส่วนหนึ่งรัฐบาลให้ส่วนหนึ่ง ในส่วนที่อัตราดอกเบี้ยของประจำ 12 เดือนด้วยซึ่งสูงพอสมควรนะคะแล้วก็ในส่วนของบางท่านสนใจเอาไปลดหย่อนภาษีซึ่งก็สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้
ธนาคารออมสินได้ร่วมกับกอช.เชิญชวนร่วมช็อปร่วมแชร์สินค้าของสมาชิกกอช.ในโครงการตลาดนัดออนไลน์สไตล์ GSB เป็นช่องทางการซื้อขายสินค้าในยุค New Normal เพื่อช่วยเสริมสร้างรายได้ต่อสมาชิก
ก็มีออมสินนะคะเปิดช่องทางในการทำแพลตฟอร์มในการทำตลาดออนไลน์ให้ผู้ที่สมัครกอช.นะคะมาเข้ามา add ไลน์ซึ่งเป็นพื้นที่ฟรีนะคะเข้า มาขายของแล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆในไลน์นะคะใช้วิธีการเข้านะคะเข้าได้หลายช่องทางอาจจะเข้าไปที่ไลน์ของกอช.โดยตรงหรือเข้าไปที่เว็บเพจหรือ Facebook ของกอช.นะคะ search คำหาว่ากอช.ก็จะ พบเว็บเพจที่จะลิงก์ต่อไปยังตลาดหรือว่าจะ search ไปยัง GSB ของออมสินก็ได้ค่ะเป็นออมสินก็คือตลาดนัดธนาคารออมสินก็ได้ค่ะ
ฝากเงินกับกอช.คุณออมรัฐช่วยออมคุณได้บำนาญแถมยังมีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเสริมรายได้จากธนาคารออมสินเห็นโอกาสแบบนี้แล้วผู้สนใจสามารถออมเงินและสมัครสมาชิกได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันกอช.หรือที่ธนาคารออมสินหรือธนาคารของรัฐทุกแห่งทุกสาขาทั่วประเทศ